ปาคือเก่าพคนอ่ะหลังจากที่ฝนเต่าตกแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแดดลุยป่าไปครับทีมงานเอาแต่ไ้ก็ติดตามเพต้นนกันพี่น้องเส้นทางการท่าทางคนในวัยทียากเลยไงหลังจากฝนตกอการวิทยไปวันสองสามมื้อมาหอดบ้านแกงจิ๊บเลยบ้านนี่งามเด้บ้านนี่งงามตะกี้น่ะ มา,มาลินบ้านนี่ตลอดมาเอาหมกข้าวมากินหมกข้าวเพราะว่าบ้านนี่หมกข้าวไล,หล่หลายบ้านเนี่ยเริ่มเจริญแล้วเนาะผ่านมาหลายปีเริ่มเจริญแล้วนะาลาปแปลกหูแปลกตาแล้วไม่ได้มาดนทางนี้ Cái này nằm luôn đó ค่่าอยูนี Saint ar, จำเลยจำโค้งเลยไปบ่ได้เลยตีนพบนนี้ก็จนว่าเห็นแต่แรกเดียวนึ่งประมาณเช้าเส้นแนมเห็นจำทางหน้ากระตัมมันเป็นบวกบนเดียวนี่เนาะแนมเบิ่งกะกะโอชิบุคาอลไรเด้ทางก้ามาจนเตือนเนี่ยว่าตัวป๊อบลงไปเนี่ยมันเป็นบวกคือชวนดีกว่าจบดูไปถึงจบ ทางทางไปเนี่บ่มีกิจิ่ะธานานประธานานนี่นะโอ้ประธนานนี่อย่านตนั้นมันมือยังนะโอ้ย่นยะกลัวส้างแล้วะใครกสร้างแล้ใครก็สร้างสร้างให้หอยมัแก่ยังันเลยนะให้น้ำมัน ไปหอดสายทำขาเลยาบาคาอยู olutely, like <world ly> yeah. ่ในบวกอันี้เนาะเดินหน้าก็ไ่ได้เดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไ่ได้เลยตอนนี้ติดงัดอยู่นี่เลยเมื่อไหร่เมื่อไร่ยะบิดแล้วเดได้ทังนี้ วยแกงึกเลยทานั้ได้สิวยแล้วยอมเลยนายฟานยอมยนอนฟ้าอะไรมันนี่นอนนึ้ว่คขึ้นึนอนนอนไปเางเชียงคู้ไหมได้เลยประทับอาจารย์ับใจเลยประบอาจารย์อันลดคาร์บอนนไม่ชอบรู้ไหมเมนบอกอาจารย์ตัวดำๆนี่มันต้องแบบนี้เนี่ย รถขามได้กูไม่ชอบเป,เ,ออเป็นเรื่องงา่ายเป็นเรื่องง่ายหมดหเด้อเด้อเด้อเอารถทาทิปกูจะคือๆๆๆ <c oughs> อยู <c oughs> หนึ่งสองอ้นเอาเอออเออบอเออบถอยไันเออบกเออบอตียลังหนึ่อ่ะนั่นเอ้า่เอางเตเอานะครับเอาครับว่าอถือดูหนึ่งไปไปกางยันไปมางเดอ้ ยไปไปไป,ไปจันทเยาทุกคนเอ้ยรถคาจะในประมาณชั่วโมงกว่าปากอัดเี <c oughs> แล้วเพระาะว่ามันเป็นบวกนะงฮัลโตปุ๊บเราจมเลย มันอดบอยวบอเ้าไนี oh, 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 oh. ้เขามาหอดดงเลยนได้ด้มงจะป้งหโอ้ยมาตัแต่ีจนอเลยกง ตั้งใจว่าชิมมานอนอยู่นี่แต่ว่ามาห่อนแล้วมีคนมานอนก่อนเลยมีคนมานอนก่อนเห็นแต่เครื่องเบืน่คนจะไปใช่คนนี่คือจะไปหากินแล้วเบื่นี่ อนหนบวานี่เราบอกชาบ้ากระจายรับออดบอลอยู่บนเสากระชิพากันพักอย่นีแเลยเดิได้ในพานเมื่อยปอมไปได้ไปไดนไุดีทำมาฮอดคัไปได้ไหมไปพุ่นแล้วเบอร์ละบ่ทีทางลงคาเช่ไปอคาเช่พุ่นแล้วคามไปหาอยู่เลาพอด้กินแรงอะไรหล่อแรงเนาะ ทางนี้ได้ซะทีเพาะได้ไปทางไหนพ่อถามถามซีกันบ่นายพานผู้นี้ได้สอบไปทางไหนูุณอะไรคือคำคุณอะไอันถืออันนี้มานะนำได้ทุกคนเลยอันถือพวกน้ำแข็งแล้วก็แช่เครื s. <S ่องดื <spooky> ่มเข้ามาโบโอบกินน้ำเย็นแล้วโบโอบมาม่เมื่อยกินน้ำจุ่น้ำเย็นสบายตั้งใจว่าสิมานอนบนนี้แต่ว่ามานะอันเห็น คนมานอนก่อนนะมีคนมา,ากลางาแคมนอนก่อนแต่ว่าบ่เเ็นคนเบิเงณักสถานที่แล้วน่าจะสองสามมือแล้วคนบรอยู่น่าจะกลับบ้านกานาันท<ม>ันทันแต่วถ้าการชินอนนี่แลหละเพราะว่าไปทางนาบ่ได้แล้วมันมันเป็นเชยไงรถค้ามบ่ได้ก็บิบ้านนอนพักผ่อนกันนี่ออกมาแต่บ้านนะประมาณสิบโมงสิบโมงนิดหน่อยสิบโมง,โมงปลายตอนในนะหาหาโมงก็กวักวก็หกโมงเลยใส่ระย้ยะเวลา แต่บ้านมาปลาเนก็นไก่พอจะขวดอีกอย่างก็รถเขาตกบนตกโบกบนลมก็ใช้เวลาใน,นการโดนเติมว่าชีขามห่วยไปนอนอยู่ฝั่งนนก็ไปบ่ได้ต้นไปปนม้หักทับทางเนี่ยรถไถไปบ่ได้ก็ไปได้แต่ค้นทางเพราะแต่ลมค้นไปหาอยู่หากิน ก็เลยต้องนอนนี่ทีแรกก็ว่าชิมาตั้งใจว่าชิมานอนนี่แหละแต่ว่ามีคนมานอนก่อนตั้งแคมป์ไว้แต่ว่าคนหาอายุกลับบ้านแล้วโอ้ห่าน้ำลายนี่ใครอยู่แบบนี้สะดวกสบายอยู่มาย้ำผลไม่เแปบบ็นไรพี่น้องเอ้ยน้ำยูน่น้ำใสก็สะดวกสบายน้ำอาบนา้ำใสสบายอยู่อยู่นี่าน้ำขึ้นไปไว้ใสมาเป็นมาเก่าเลย ออ,อม,มาเขาทาทีมงานกันมนะันคำานแรกเผื่อเขามามนะพอเขาเย็นเขาก็ยังอยู่ไม่ ทีมงานเทากับมาแต่หาหลัดแรงได้อันได้นกตัวนึงหละก็กะเล่นน้อยตัวนึงนกคอนโดตัวนึ่งพอดีแล้วพอดีหใหดกินแรงลงมาคอยแค้หน้านลเลยมันสบายกินแรงอย้เอ่ยเดอกยดที่บุหรยมาข่๊ม มันได้ดย่อได้สบเน่ยมงเขาน้ำไว้เดี๋ยวเขา้าว,ขาวซุปจะพากันให้ย่ให้กินข้าวซุปจะในชีเฮหดกินอันที่ราบนก ค, <ro> คือความหอมไปก่อนใส้พครื่งไทยแก่ข้าวข้าวกาุกเลยน่พอครัวโนกิจกรใหม่เมนูยังบิ้กันปี้กบแกบีกบแกโอ้ของแซปต์ โบชอบบชอบวะเอาชิลละกันนี่เด oh. ียบร้อยชนำมาพุทธุยดีพอดีเพเคมาชมครับได้ยู่ยังไก่ยงหยุดยังหยุดหยุดได้ยังไม่ได้กีเก่าแล้วตะกี้ไปทำมาแจ้งามีันี้มปนี่เลย่ได้ไปอักเลยเปไปอก หางินมาเยอะเล็กเยอะลอยซุกวันนี้ซอยกันคนละไม้คนละมือได้หิวเข่าเลยเอาว,นาว,าวอันนี้ปุงปุงปุงหมักเผ็ดเข่าโคเกลือแป้งนัวเอาบะหมี่แต่ผักหอมเชลายเชฟไลาย ลายสหลายสหน่อยเส็นอยูรไม่ชอบใส่ลายเวลาจะเข้มน่นะได้คือก้อนใสลายกันกินบะไรใสลายกินอะไรข้าวคั่วขันขาดตัวนี้แล้วแล้วล่ะอม่าอดตัวนี้

มันเป็นลานก็คือลาน5ลานบดไทยลวก็เป็นเห็ดเองเลยครับหยาบลอยของกินทรับวันนี้ลาบนกลด้มีควหอมนขูดทังเต้ขอเละหยาบลอยมือแรกมือแรกลาบนก ครับน้ำไม้สม้สมน้ำไม้สม้มส้มน้ำไม้สม้มน้ำไม้ <Okay. S 1> มาไมาเพี่น้องมากินน้ำกันมาเมื่อแรกได้สันมิกถือว่าโอเคอยู่เอ้าเอาเอา,เอ,าอืม,อมข,าขานะ่าวแล้วข่าวแล้วเงาใจใจเนาะจุ่มกุ้งข้าวเอาคุยเด้อคุยเด้อจะจำได้ เห็นได้ผู้บ่าวนี่มาพี่บ่ากไหมนกเข้าวกำเรมเลยมั้ยหนี่กินแกรบอย่างนี้ถักอยู่เนาะมือสุดท้ายนะมือแรกแล้วไสมน้ำไม้ตอวนี้ ไปเห็นวันน้ำวนนลไปนิวจะไปส่เบดิเ็นลมุดงนี่มาการสทาเกี่ยวัน้ำตกะนง กินข้าวกินน้ำแล้วละก็มาจัดบนอยบนนอนกลางเต็นได้อันนี้บอกกลางนอนนี้กับโมก่วนบปกุ้งนอนนี้อี่พอน่เพื่อนผูกเปนอนในส่วนมึงนั้นปกุรงกันนอนนี้คนเดียว เรากินนั่งแล้วล่วกะจัดบนอยู่บนนอนบนเองจะพักผ่อนส่วนนายพานทั้งสามนะ่ะออกไปก้านบักงกับพ่อกะอยู่พอแคมเพราะว่าบักงนูน่ะลืมโคมไปเนอะเลย <c oughs> ก็เลยไม่ได้ไปก็ตั้งใจว่าจะไปก้านกัมมูนั่นแหละแต่ว่าลืมโคมบันคือโคมมาเมื่อนี้ก็เลยไม่ได้ไปเมื่ออื่นอาจจะไปเพราะว่าเปลี่ยนกันดิเปลี่ยนกันไปก็ได้เมื่อยแล้วพักกูได้อันแล้วไปต่อ เอา้าสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็จะได้ขอจบไปทีขอบคุณลยไลฟ์พี่น้องที่ติดตามนะครับส้มหลังจากนี่เราจะให้พวกุมมาตลอดเนาะคลิปหน้าพอกันใหม่ทุกคนคลิปนี้จะได้ขอจบไปที่สวัสดี